วันนี้หลายอาชีพที่มนุษย์เคยมองว่ามีความมั่นคงมาก เพียงแค่ชั่วข้ามคืนโควิดก็ทำให้เป็นอาชีพที่ไม่มีความมั่นคงอีกต่อไป อย่างเช่นปีที่ผ่านมาครับอาชีพต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยว ถูกมองว่าจะมาแรงมากๆในปีนี้ แต่วันนี้หลายธุรกิจท่องเที่ยวต้องปิดตัวลง พนักงานหลายหมื่นคนถูกเลิกจ้าง หรืออาชีพในฝันอย่างกัปตันแอร์สจวตที่หลายคนอยากเป็นเพราะรายได้สูง วันนี้ลูกเรือหลายคนต้องหยุดงานอยู่ที่บ้าน นอกจากนั้นยังมีอีกหลายต่อหลายอาชีพครับที่เราต่างเคยมองว่ามันมั่นคง แต่มาวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ตรงกันข้ามอาชีพที่หลายคนเคยมองว่ามันไม่มีความแน่นอน กลับดูเป็นสิ่งที่แน่นอนขึ้นมาในเวลานี้ อย่างเช่น ขายของออนไลน์ ที่หลายคนมองภาพว่ามันไม่ค่อยมั่นคงมากนะมาวันนี้การขายของออนไลน์กลับเป็นสิ่งที่เยียวยาเศรษฐกิจของประเทศนี้ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะโลกกลับตาลปัตรแต่ผมมองว่านั่นคือสัจธรรมของโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ซึ่งผมเชื่อว่าทางออกครึ่งหนึ่งของความไม่แน่นอนจากวิกฤตนี้ คือเราต้องยอมรับให้ได้ในความเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าสิ่งที่เคยคิดว่ามันมั่นคงมานับ 10-20 ปี วันนี้มันไม่ได้มั่นคงอีกต่อไปแล้ว เพราะถ้าคุณยังยอมรับไม่ได้ครับ คุณก็จะได้แต่รอคอยความหวังจากใครสักคนให้มาแก้ไข โดยที่เราเองก็ยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือไม่ก็ดึงดันอยู่กับสิ่งนั้นไปจนถึงทางตัน เหมือนบริษัทโกดักในยุคก่อนครับ คุณจำฟิล์มโกดักได้ไหมครับ โกดักเคยเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จสูงมากของผู้ผลิตกล้องและฟิล์มถ่ายภาพ แต่ในยุคของการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีจากกล้องฟิล์มไปเป็นกล้องดิจิตอล โกดักยังไม่เชื่อในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนั้น โดยยังดึงดันให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์การถ่ายภาพที่มาจากกล้องฟิล์ม ในยุคที่มนุษย์เริ่มหันมาใช้กล้องดิจิตอลจนสุดท้ายทำให้บริษัทมูลค่าหลายหมื่นล้านต้องล้มละลาย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรปรับตัวให้ได้คือ ยอมรับว่าสิ่งที่เคยแน่นอน มันไม่แน่นอน อาชีพที่เคยมั่นคง มันก็ไม่มั่นคงได้ และเมื่อเรายอมรับกับความเป็นจริงข้อนี้ได้ มันจะทำให้เราไม่มัวไปเสียเวลานั่งจมอยู่กับปัญหา แต่มันจะทำให้เรามีเวลาที่จะลุกขึ้นมามองหาทางแก้ และอีกครึ่งหนึ่งที่จะทำให้เราก้าวเท้าออกจากปัญหาความไม่มั่นคงนี้ได้คือการพัฒนา มันอาจฟังดูโลกสวยไปสักนิดนะครับ แต่นี่คือความมั่นคงที่สุดบนความไม่มั่นคงที่พวกเรากำลังเจอ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณลองนึกถึงบริษัทที่รวยที่สุดในโลกอย่าง Google ดูก็ได้ คุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าวันนี้ Google หยุดพัฒนาระบบ Search Engine อย่างต่อเนื่อง ไม่เกิน 6 เดือนครับ Google จะไม่ใช่เว็บไซต์ Search Engine ที่ดีที่สุดในโลก Yahoo และเว็บ Search Engine อื่นๆ ก็จะขึ้นมาแซง หรืออย่าง Facebook ครับ ถ้ามาร์คซักเคอร์เบิร์กหยุดพัฒนาอัลกอริทึมในการรักษาระดับของการสร้างปฏิสัมพันธ์ของผู้คนใน Facebook คือไม่พัฒนาอะไรเลยทำทุกอย่างเหมือนเดิมไปสัก 3 เดือน วันนั้น Facebook ก็อาจจะหายไปเหมือนกับไฮไฟเห็นไหมครับสิ่งเดียวที่ยังรักษาระดับความสำเร็จความมั่นคงขององค์กรเหล่านี้ คือการไม่หยุดที่จะพัฒนา เพราะฉะนั้นผมมองว่าในขณะที่โลกหมุนอยู่ตลอดเวลา การยืนนิ่งอยู่กับที่ นั่นคือความไม่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ครับล้วนมีความไม่มั่นคงอยู่ในบริบทของมัน ความมั่นคงในงานจึงไม่ได้อยู่ที่งาน แต่อยู่ที่การพัฒนาที่คนมีกับงาน วันนี้ธุรกิจขายอาหารที่หลายคนบอกว่าความมั่นคงหายไปแล้วเพราะลูกค้าน้อยลง หลายเจ้าต้องปิดร้าน แต่การไม่หยุดพัฒนาไปตามความเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้มีร้านอาหารบางร้าน ที่กำลังขายดีมากๆในเวลานี้ เพราะแม้ลูกค้าจะหายไปจากโควิด แต่เขาก็เอาร้านของเขาไปอยู่ใน LINE MAN ไปอยู่ใน Grab หรือไปอยู่ใน Food Panda จากที่คนเคยมากินที่ร้านเป็นขายอาหารไปส่งที่บ้านแทน หรืออาชีพให้บริการให้ความรู้แบบที่ต้องพบปะเจอตัว ผมก็เห็นหลายต่อหลายคนครับมาพัฒนาระบบการสอนที่ใช้เครื่องมือที่เรามีบนโลกออนไลน์เข้ามาทดแทน อย่างเช่นการสอนออนไลน์ หรืออย่างล่าสุดครับกัปตันของสายการบินหนึ่งที่แม้จะไม่ได้บิน แม้จะต้องหยุดงาน เขาก็หันมารับติวออนไลน์ ให้กับคนที่อยากสอบเข้านักบินในปีหน้า ซึ่งจากที่ผมดูรายได้กลับดีกว่าการเป็นนักบินด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณคือหนึ่งในคนที่รับผลกระทบของโควิดอยู่ในเวลานี้ ผมมั่นใจว่า 2 สิ่งนี้จะช่วยคุณได้ 1. ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้ อย่าหมดหวังและอย่าดึงดันทนอยู่จนไปถึงทางตัน และ 2. อย่าหยุดที่จะพัฒนาสิ่งที่คุณมีให้ตอบโจทย์สิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไป สุดท้ายครับผมอยากฝากทุกคนว่าโควิดไม่ได้ทำให้ความต้องการของมนุษย์ลดลง ความต้องการของมนุษย์ยังมีเท่าเดิม ความต้องการอาหาร ความต้องการความรู้ ความต้องการความบันเทิง และความต้องการอื่นๆอีกมากมาย เพียงแต่เราต้องพัฒนาสิ่งที่เรามีให้ตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้